สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เมื่อกี้ได้รับพัสดุจากเคอรี่นะคะ ส่งมาจาก ลูกสาวนะคะ ลูกสาวนฤมิตแซ่ตันนะคะ น้องนฤมิตแซ่ตันหรือน้องเอของเรานี่เนาะ มาดูนะคะว่าข้างในเป็นอะไรนะ ส่งมาจากเคอ ส่งมา ใช้เคอรี่บริการของเคอรี่นะคะ แป๊บนึงนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ มีกล่องมา3กล่องนะคะ มาดูเนาะว่าข้างในคืออะไรนะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ ของสวยมากเลยค่ะ หนึ่งกล่องเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยแกะ กันกระแทกออกก่อนนะคะ
เราไม่ให้ปลาเข้าบ้านเลยนะ ขอบคุณครับ อร่อยไหม
อร่อย
อะไร ของเล่นใหม่
สองกล่องนะคะ
ของเจ๊อ้อย เจ๊อ้อยถามว่าซีเป็นไงบ้าง ป้าก็บอกว่าซีเป็นมากเลยนะ อะไร
ที่ไหนมาหาป๊า
สามกล่องค่ะ
ไปดู
มาดูข้างในเนาะ
ถ้าแบบซีเล่นเกมนี้
ไปกินข้าวแป๊บนึง
ขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะคะ
เอาเหรอ
แต่
อันนี้มีอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นไส้อะไรเนาะเดี๋ยวขอพี่อ้อยดูหน่อยนะ เขาอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋ออยู่ข้างหลัง หมอนทอง หมอนทองไข่หนึ่ง อ้าว <laughs> เดี๋ยวกันนะ
เล่นเกมนี้
หมอนทองไข่หนึ่ง หมอนทองไข่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะคะ เป็นไส้หมอนทองนะคะมีไข่เค็มนะคะ ก็ <laughs> ฟอร์ม <laughs> ถ้ามีไข่เค็มก็ จะเป็นของ ให้ลูกฐานเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะลูกเอขอบคุณนะคะที่ส่งขนมไหว้พระจันทร์มาให้แม่เนาะ ถ้า มีไข่เค็มไข่เค็มมันเป็นไข่เป็ดเนาะไข่เป็ดแม่ก็ทานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากๆเลย ก็ เดี๋ยวจะดูถ้าทางไหนถ้าไม่โดนไข่หรืออะไรเนาะแม่อาจจะตัดเลาะเลาะออกมา เลาะออกมาทานนะคะต้องดูที่มันไม่โดนไข่เนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มันหอมมากเลยนะคะลูกเอเพราะว่าพอแกะกล่องออกมาเนี่ยเนาะ ก็ได้กลิ่นเลยว่าเขาหอมมากๆนะคะของอันนี้ วันนั้นเห็นลูกเอบอกว่าเป็นของภัตตาคารเชียงกะลีล่านะคะ คู่ฟ้าเมืองไทยนะคะของเชียงกะลีล่าเนาะ ก็ขอบคุณลูกเอมากๆเลย นะคะขนมไหว้พระจันทร์ หอมๆนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นของเจ้านี้เนาะก็การันตีได้เลยนะคะถึงความอร่อยใช่ไหมคะลูกเอเพราะว่าลูกเอบอกว่าที่บ้านก็จะใช้ตัวนี้เนาะที่เวลาไหว้เจ้าไหว้อะไร ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณที่ คิดถึงแม่นะคะแล้วก็ส่งขนม ไส้ทุเรียนนะคะขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียนมาให้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกเอขอบคุณค่ะ